สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิป้ายแดงเซลไผ่นะคะ วันนี้ค่ะไผ่จะมา Review นะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงตัว All New ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้แต่ง off-road ให้จัดเต็มมากๆ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไผ่จะพามาชมค่ะว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาเริ่มที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าไผ่ติดตั้งเป็นตัวครอบกระจังหน้าสีดำเงานะคะ พร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิสีโครเมียมแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้เข้ากับโลโก้ด้านหน้าแล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคิ้วตัว C ค่ะไผ่ติดตั้งคิ้วตัว C เป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ ถัดมาที่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตของ BA Sport นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าชิ้นงานจะเป็นสีดำด้าน ผสมกับสีบรอนซ์ดำนะคะ แบบนี้เลยก็จะสวยงามมากๆ มาพร้อมกับหูลากสีแดง และมาพร้อมกับไฟ LED สีขาวนะคะ ก็จะส่องสว่างเวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างไผ่ติดตั้งเป็นตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ พร้อมกับหมุดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านจะดูสวยดูดุดูเท่มากๆสำหรับสาย off-road ค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ไผ่มีลายแม็กให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 265/60 นะคะ ก็จะพอดีซุ้มแล้วก็สวยงามมากๆเลย มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างที่ประตูนะคะ ไผ่ติดตั้งเป็นตัวกาบข้างประตูนะคะ ก็จะติดให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ในส่วนของตัวจับเปิดนะคะ ไผ่ติดตั้งเป็นตัวเบ้ารองมือกันรอยนะคะ สีดำเงา พร้อมกับโลโก้ Triton สีแดงแบบนี้ค่ะ ด้านบนไผ่ติดตั้งเป็นตัวราวหลังคาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถัดลงมาที่คิ้วกันสาดค่ะ ก็จะติดให้ทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลังเลย เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไปเริ่มที่ roll bar ด้านบนก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็ก ใช้งานได้จริงแข็งแรงพร้อมถาดด้านบนให้ด้วยขนของได้เลยนะคะ ก็คือสายบรรทุกเนี่ยเขาเรียกว่าบรรทุกได้เยอะมากๆ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันไผ่ใส่ข้อฝาถังน้ำมันให้ด้วยเป็นสีดำด้าน พร้อมโลโก้ Triton เช่นเดียวกันนะคะ สีแดงแบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ในตัวฝาท้ายก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้แบบนี้นะคะ มาจากโรงงานเลยพร้อมกันชนท้ายจากโรงงานให้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไผ่ติดตั้งเป็นตัวกระบะ liner ให้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มค่ะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ 4 ประตูยกสูงตัว All New ตัวล่าสุดนะคะ โปรดาว 49,000 แต่ง off-road สวยๆ แบบนี้ ทักไผ่มาได้เลย มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน จองออนไลน์ปลอดภัย 100%กับเซลล์ไผ่นะคะ มีบริการส่งรถถึงบ้าน สนใจทักไผ่มาได้เลย วันนี้ไผ่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ